อัสสลามุอะลัยกุม และก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาให้คำตอบนะครับเกี่ยวกับว่า น้ำมันประเภทไหน ที่เหมาะสำหรับการปรุงอาหารมากที่สุดคือพูดง่ายๆว่าใช้น้ำมันอะไรดีที่สุดนะครับในการปรุงอาหารในการทอดในการผัดนะครับ เพราะว่าจะได้เข้าใจไปในแนวทางเดียวกันนะครับเพราะว่าหลายท่านก็คอมเมนต์มาเยอะมากนะครับโอเคต้องก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลจากท่านอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัยมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ครับจากคลิปที่ลงไปนะครับในส่วนของน้ำมันพืชนะครับมาดูว่าน้ำมันไหนที่ดีที่สุด นะครับและน้ำมันตัวไหนที่ เลวที่สุดอ่ะเอาแบบชัดๆไปเลย นะครับมาดูนะครับว่า น้ำมันมะพร้าวนะครับที่ผมพยายามอธิบายให้ฟังว่าน้ำมันมะพร้าวดีที่สุดในโลกนะครับเพราะน้ำมันมะพร้าวเป็นกรดไขมันอิ่มตัวสูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับและรองลงมาคือน้ำมันแก่นปาล์มหรือว่าเมล็ดในปาล์มนะครับไขมันอิ่มตัว แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาอีกก็คือเนยเหลวซึ่งก็คือ หมายถึงเนยแท้นะครับแล้วก็ไล่ลงมานะครับอันนี้คือน้ำมันหมู อ่าไขมันอิ่มตัว สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำมันปาล์มอิ่มตัว สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ามาน้ำมันมะกอกนะครับอิ่มตัว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ รำข้าว นะครับอิ่มตัวแค่ สิบแปด นะครับ ข้าวโพดอิ่มตัว สิบสี่ แล้วก็ถั่วเหลืองอิ่มตัว สิบห้า แต่ให้สังเกตว่ากลุ่มน้ำมันพืชที่กล่าวถึงก็คือกลุ่มถั่วเหลืองข้าวโพดคาโนล่าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเขามีกรดไขมันไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่งเยอะมากนะครับเขามีกรดไขมันไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่งเยอะมาก นี่จึงเป็นที่มาของการ เป็นไขมันทรานเมื่อผ่านความร้อนสูงนะครับกรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยคือพูดง่ายๆว่ามันอิ่มอยู่แล้วนะครับเมื่อทอดผ่านความร้อนสูงนะครับมันก็ไม่เปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลอีกนะครับเพราะการใช้น้ำมันเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการทอดผ่านความร้อนสูง นานๆนะครับแสดงว่าน้ำมันมะพร้าวดีที่สุดในโลกอันดับหนึ่งอันดับสองก็คือเมล็ดในปาล์มหรือว่าแก่นปาล์มหรือคนโบราณเรียกมันบัวนะครับส่วนถ้าจะบอกว่าน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันพืชตัวอื่นกับน้ำมันปาล์มแนะนำว่าน้ำมันปาล์มเป็นอันดับที่สามถ้าจะให้เลือกใช้นะครับ ทีนี้ มาดูว่า ความไม่อิ่มตัวของมันเนี่ยไอไขมันถั่วเหลืองข้าวโพดคาโนล่าที่ไม่ได้อาจจะไม่ได้อยู่ในนี้เนี่ย เมื่อมันมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่งสูงนะครับ พอผ่านความร้อนสูงมันยิ่งเปลี่ยนโครงสร้างกลายเป็นไขมันที่เลวที่สุดในโลกที่อุบัติขึ้นมานะครับ อ่ะ ทีนี้มีแต่เพียงน้ำมันมะพร้าวและเมล็ดในปาล์มเท่านั้นนะครับที่เป็นกรดไขมันห่วงโซ่สายปานกลางซึ่งเมื่อร่างกาย กินเข้าไปแล้วนะครับพูดง่ายๆมันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นพลังงานและดูดซึมสู่ระบบร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเพราะฉะนั้นการ รับประทาน น้ำมันมะพร้าวหรือเมล็ดในปาล์มเนี่ยก็จะส่งผล ให้ ความดันไขมันเบาหวานพวกนี้ หายไปด้วยพูดได้ง่ายว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการ สร้างความเข้าใจเปลี่ยนอาหารเป็นยาและนี่คือโครงการสร้างความเข้าใจเปลี่ยนอาหารเป็นยาทำอย่างไรให้หายป่วยด้วยตนเองที่ผมพยายามที่จะสื่อสารให้กับพี่น้องทุกเชื้อชาติศาสนานะครับฝากติดตามและแชร์ให้มากๆเพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติอามีน